วันนี้ครับพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับมีการแถลงข่าวเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ให้ได้รับการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 นะครับโดยการเสนอชื่อนี้เห็นว่าจะมีการโหวตในที่ประชุมสภากันในวันพรุ่งนี้
อืม
วันนี้คุณอุ๊งอิ๊งก็เปิดใจนะครับบอกว่าไม่คาดคิดมาก่อนเลยครับว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมานั่งตำแหน่งนี้นะครับแต่ก็จะต้องเดินหน้าต่อไปแล้วก็ยอมรับว่ามีการปรึกษาเรื่องนี้กับทางครอบครัวด้วย และนักข่าวช่วงหนึ่งก็ถามว่าเอ๊ะคุณหญิงพจมานว่าอย่างไรเพราะมันเคยมีกระแสข่าวว่าคุณหญิงพจมานเนี่ยไม่ค่อยอยากให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกในช่วงนี้
เออ ตั้งแต่ตอนเสนอเป็นแคนดิเดตแล้วนะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ
ครับ อยากให้รอไปก่อน
อ่า
ปรากฏคุณอุ๊งอิ๊งก็ยอมรับว่าคุณหญิงพจมานเนี่ยเป็นห่วงนะครับแต่ว่าสุดท้ายคุณหญิงพจมานก็เคารพในการตัดสินใจในครั้งนี้ครับ ไปดูรายละเอียดการแถลงข่าวในวันนี้กันนะครับการแถลงข่าว 11 พรรคร่วมรัฐบาลในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีตัวแทนจากพรรคเพื่อไทย ซึ่งก็เป็น 11 พรรคร่วมเดิมครับ
เหมือนเดิมนะ
ที่แถลงกันตั้งแต่ช่วงปีที่แล้ว ก็มีเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาชาติชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนาพลังสังคมใหม่เพื่อไทยรวมพลังเสรีรวมไทยแล้วก็ท้องที่ไทย โดยนายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกว่ากรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยมีมติเสนอชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ในการ เลือกนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ ซึ่งมีพรรคร่วมให้การเห็นชอบและสนับสนุน โดยแพทองธารเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังได้รับการเสนอชื่อโดยขอบคุณกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคที่เสนอชื่อตัวเองพร้อมขอบคุณพรรคร่วมรัฐบาลที่ให้การสนับสนุนสัญญาว่าจะทำทุกอย่างให้เต็มความสามารถแต่จะขอรอดูผลโหวตอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ก่อนครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันขอขอบพระคุณนะคะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่ได้เสนอชื่อของดิฉันนะคะให้ มาเป็น ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะต้องกราบขอบพระคุณพรรคร่วมทุกท่านด้วยนะคะสำหรับการสนับสนุนนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าดิฉันก็จะทำทุกอย่างให้เต็มความสามารถนะคะแล้วก็รอดูผลโหวตพรุ่งนี้กันอีกทีให้เป็นทางการนะคะ
ส่วนนะครับคุณแพทองธารเนี่ยก็ยังพูดถึงคุณเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับเพราะว่าเห็นว่าเมื่อช่วงเที่ยงคุณแพทองธารลงสตอรี่นะ ไปกินข้าวกลางวันมาด้วยกันนะครับ
อืม
คุณแพทองธารบอกว่าที่ผ่านมาทุกคนชื่นชมการทำงานของคุณเศรษฐา ยอมรับว่าเสียดายที่ต้องเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันมาก่อนพร้อมยกย่องว่าคุณเศรษฐาเป็นผู้ใหญ่ที่ตัวเองเคารพรักนับถือตั้งแต่ก่อนจะขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วและถือเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานจึงรู้สึกเสียดาย แน่นอนว่าประเทศต้องไปต่อพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมั่นใจในพรรคร่วมรัฐบาลที่จะช่วยกันนำพาประเทศให้หลุดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจ โดยการมารวมตัวกันในวันนี้ก็เพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่ามีความตั้งใจมุ่งมั่นและพร้อมจะผลักดันประเทศให้ไปต่อจึงขอขอบคุณทุกคนที่ตกลงกันทำเพื่อประเทศชาติต่อไปครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ พวกเราทุกคนอย่างที่ได้พูดกันเมื่อกี้นะคะว่า เราทุกคนก็ชื่นชม ในการทำงานของท่านนายกเศรษฐานะคะแล้วก็เสียดายที่จะต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างที่เราไม่ได้ คาดฝันเอาไว้นะคะ ก็ แน่นอนค่ะว่าท่านนายกเศรษฐาเป็น ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ดิฉันเคารพ รักนับถือมาตั้งแต่ก่อนเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะก็ท่านเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะก็เสียดายค่ะโอกาสนี้แต่ว่าแน่นอนค่ะประเทศต้องไปต่อพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล วันนี้เรามีความพร้อมค่ะที่จะผลักดันประเทศต่อดิฉันเองมั่นใจในพรรคเพื่อไทยมั่นใจในพรรค ร่วมรัฐบาลทุกๆพรรค ที่จะ ช่วยกันนะคะ นำพาประเทศของเราให้หลุดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจค่ะ
คุณแพทองธารบอกว่าตัวเองก็มีการปรึกษา ครอบครัวในทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับซึ่งทุกคนคิดว่าถึงจุดที่ประเทศชาติต้องไปต่อพัฒนาตัวเองก็ยินดีและตั้งใจ ส่วนที่คุณหญิงพจมานดามาพงศ์เป็นห่วงเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่แม่ต้องห่วงลูกตัวเองในฐานะคนเป็นแม่ก็เข้าใจเรื่องนี้ดีแต่ก็ได้มีการพูดคุยกันและเคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกันเสมอเช่นเดียวกันกับนายทักษิณชินวัตรก็ให้คำแนะนำอยู่แล้วแต่จะเป็นวิธีการสื่อสารกันในครอบครัวเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันมากกว่า ส่วนบทบาทนายทักษิณหลังจากนี้จะมีตำแหน่งหรือไม่คุณแพทองธารบอกว่ากล่าวในฐานะพ่อเนี่ยนะครับที่มีประสบการณ์เป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนก็มีการให้คำปรึกษาอยู่แล้วและให้คำปรึกษาในทุกเรื่อง แต่ถ้าถามว่าจะใกล้ชิดมากกว่านี้หรือไม่ ก็คงไม่เพราะมีความใกล้ชิดกันอยู่แล้วครับ
คุณหญิงอ้อเป็นคุณแม่นะคะซึ่งคุณแม่ก็ห่วงลูกเป็นธรรมดาในฐานะที่ตัวดิฉันเองเป็นคุณแม่เนี่ยเข้าใจในเรื่องนี้มากๆนะคะก็ยังไม่ทราบเลยว่าในอนาคตจะหยุดห่วงลูกเมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้นอิงคิดว่าเรื่องนี้ทุกคนคงสามารถเข้าใจได้ค่ะแต่ว่าเราได้พูดคุยกันแล้วเราเคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกันเสมอค่ะในฐานะของคุณพ่อนะคะแล้วก็คุณพ่อผู้มีประสบการณ์เป็นนายกมาก่อนนะคะก็แน่นอนให้คำปรึกษาอยู่แล้วอิงเคยสัมภาษณ์ไปทุกครั้งนะคะนักข่าวก็คงจำได้แหละว่าเราให้คำปรึกษากันทุกเรื่องอยู่แล้วถามว่าใกล้ชิดกว่านี้ไหมก็ ไม่ค่ะเท่าเดิมเพราะใกล้มากอยู่แล้วค่ะ
ส่วนที่มีภาพตัวเองครับไปทานข้าวกับคุณเศรษฐาทวีสินคุณแพทองธารก็บอกว่าเมื่อวานนี้หลังเกิดเหตุก็คุย ครับคุยโทรศัพท์กับคุณเศรษฐาเสร็จนะครับวันนี้ก็เลยไปทานข้าวด้วยกันซึ่งคุณเศรษฐาเป็นผู้ที่สนับสนุนให้ตัวเองได้รับการเสนอชื่อด้วย ทั้งนี้ นโยบายของคุณเศรษฐานี่คำถามสำคัญเลยครับโดยเฉพาะดิจิทัลวอลเล็ตจะเดินหน้าต่อไปหรือไม่ วันนี้คุณแพทองธารบอกว่าจะต้องพูดคุยกันอีกครั้งแต่ตอนนี้ต้องรอให้มีการโหวตนายกรัฐมนตรีก่อน แล้วถึงค่อยปรึกษาหารือลงรายละเอียดหลังจากนี้ ขณะที่ตัวแทนพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าตั้งใจเสนอชื่อนางสาวแพทองธารเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซึ่งมีความเชื่อมั่นมั่นใจในความรู้ความสามารถและตลอดระยะเวลาเกือบ1 ปีเต็มที่ได้ทำงานร่วมกันกับรัฐบาลของนายเศรษฐาก็เห็นความตั้งใจและความมุ่งมั่นที่จะบริหารราชการแผ่นดินเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ซึ่งทุกคนก็พยายามทำงานทุกอย่างอย่างเต็มที่และพร้อมปฏิบัติหน้าที่ภายใต้แกนนำของรัฐบาลเพื่อไทยจึงสนับสนุนตัวแทนของพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันกับพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค และในวันพรุ่งนี้ครับจะมีการเสนอชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ครับ
นี่แล้วช่วงท้ายของการแถลงเมื่อสักครู่นี้ก็มีการไขว้แขนกันเป็นภาพที่คุ้นตา
ใช่
ในแต่ละครั้งนี่
เป็นภาพประจำอยู่แล้ว
ให้เทียบให้ดูเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นนี่เป็นกับคุณพิธา MOU
ครับ
นี่เปลี่ยนแล้ว
นี่และนี่15 สิงหาคม 67 จริงๆมัน 11 พรรคร่วมวันนี้ก็เคยมีภาพนี้มาก่อนนะ หลังจากกินช็อกมิ้นท์
ใช่
เสร็จก็มีแถลงข่าวร่วมกัน
มีข่าวมีรายงานว่าเป็นแบบคือตำแหน่งรัฐมนตรีเหมือนเดิมหมดเลยอะนะฮะเหมือนเดิมหมดเลยเปลี่ยนแค่หัวเปลี่ยนแค่ตัวนายก
ครับ เขาถึงแซวกันว่าก็เหมือนปรับครม.แต่ปรับนายกออกไปด้วย
แค่เปลี่ยนแค่ตัวนายก
แต่ปรับนายกออกนะ